ต่อมาเรามาดูชุดหน้าคลัตช์ ชุดหม้อคลัตช์ชุดนี้นะครับ ว่ามันจับไหมมันรั่วไหม ก็ ถ้ารั่วมันจะมีฟองขึ้นมาครับมันจะน้ำมันจะไม่นิ่งครับเหมือนเป็นฟองน้ำครับเดี๋ยว ผมขอเติมน้ำมันเกียร์เข้าไปหน่อยนะครับน้ำมันเกียร์เก่า เพราะว่าถ้าไม่เติมไปมันจะไม่เห็นนะครับเติมไปสักหน่อย ที่อุ้ย อุ้ยเยอะไปหรือเปล่า <laughs> โอเคตอนนี้น้ำมันเกียร์ท่วมแล้วครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะ test ใช้วิธีเอาลม test เอาแล้วกันฮะ ก็ ระวังมันพุ่งใส่หน้านะ เดี๋ยวมา test กันเลยครับเอาลมเป่าตรงนี้ตัวนี้ก็จะมีท่อของ เป็นแรงดันน้ำมันนะครับ ดูนะครับ อุ้ย เรียบร้อยครับ เนี่ย คลัตช์รั่วครับ รั่วออกแบบนี้แรงดันแทนที่จะไปสั่งชุดคลัตช์จับนะครับมันก็ไม่จับ เนี่ยรั่วเลย นี่ขนาดเป่าลมนิดเดียวนะครับเนี่ย รั่วเห็นไหมครับ เดือดอย่างเงี้ยแสดงว่าชุดหม้อคลัตช์สตาร์ทตัวนี้รั่วแน่นอน เห็นไหมครับ ชุดคลัตช์ตัวนี้เราไม่รู้ว่าชุดคลัตช์เสียหรือเปล่าเดี๋ยวเราเลยกันดูเลยครับรั่วแน่นอน ถ้าไม่รั่วเราใช้ test ลมอย่างเงี้ยน้ำมันจะนิ่งนะครับโอเค จบคันนี้ก็รู้แล้วว่าทำไมเกียร์มันเสีย ชุดคลัตช์เสีย รั่วต้องเช็ค เราก็จะเช็คถึงยันสายพานนะครับ ว่าสายพานเป็นไงรูดอะไรหรือเปล่าแกะดูนะครับ ก็มีตัวล็อกอยู่หลายชั้นนะครับค่อยๆล็อกมา ออกแล้ว นี่ตัวนี้มันล็อกอยู่ ก็จะประกบนี้ฮะ ประกบนี้เป็นสปริงเนาะ เครื่องมือก็มีผลนะครับถ้าเครื่องไม้เครื่องมือไม่พอก็ การทำงานก็จะลำบาก จะออกแล้ว เดี๋ยว ถ้าออกแล้วจะออกมาให้ดู อ๋อนี่จะหลุดแล้ว เนี่ย โห ล็อกแค่นี้อ่ะ ไม่ธรรมดา เดี๋ยวขอเก็บก่อน ตรงนี้ไว้ฝั่งนี้ก่อน